แต่อย่างไรก็ดีไอ้เรื่องเหล่านี้บางคนก็บอกว่า มันมีอยู่แต่คุณไม่รู้หรือเปล่านะบางประเทศเนี่ยเขารับมือกันแล้วนะอย่างอันเนี้ยเขาแชร์กันนะเขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะตอนนี้มีการแจกไอโอดีนทั่วประเทศเลยนะเพราะหวั่นเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือเปล่าอันนี้ก็มาจากข่าวจริงๆนะ สวิสอินโฟนะเขาบอกว่าทางรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้มีการแจกจ่ายยานะครับไอโอดีน ให้กับประชาชนจำนวน5ล้านคนเลยนะ ทำไปเพื่ออะไรนะครับเนี่ยตอนแรกมีข่าวมาอย่างนี้ก่อนนะครับ พาดหัวแบบนี้แต่ก็มีคนพยายามปลุกปั่นให้เกิดความกลัวนะฮะ คนนี้คริสโตเฟอร์กรีนเนี่ยเขาบอกเลยนะตอนนี้มีการแจกจ่ายยาไอโอดีนนะครับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตั้ง5ล้านคนแล้วนะเพื่ออะไรเขาไปขยายบอกเนี่ยเพราะมันกำลังมีสงครามนิวเคลียร์ไงนะครับนี่ สันตะปาปาก็ออกมาเตือนนะครับเซเลนสกี้ก็เตรียมจะสะสมนะครับยาไอโอดีนเตรียมให้คนของประเทศตัวเองแล้ว ซึ่งคนนี้เขาเป็นเหมือน content creator เหมือนกันนี่คือเนื้อหาในเว็บไซต์ของเขาส่วนใหญ่จะเป็นการแบบออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่อง ความมั่นคงเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกนี้นะจุดขายเขาเหมือนทำให้เรื่องมันดูใหญ่โตให้คนตกใจพาดหัวมันใหญ่ไว้ก่อนนะครับซึ่งเรื่องอื่นเป็นยังไงเราไม่รู้แต่มาดูเรื่องนี้ดีกว่าตกลงนะครับที่เขามีการแจกจ่ายยาไอโอดีนให้กับประชาชนในสวิตเซอร์แลนด์ถึง5ล้านคนเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ทำแบบนี้มาเป็น10ปีแล้วครับ ที่เขาแจกจ่ายยาไอโอดีนให้กับประชาชนเนี่ยเพราะว่านะครับประเทศเขามีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองนะครับ เขาจะแจกให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะเป็นกรณีฉุกเฉินเพื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ยานี้ในการป้องกันตัวจากการสัมผัสกัมมันตรังสีนั่นเองนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่มีมาตั้งแต่ปี 1991 แล้วตามกฎหมายป้องกันกัมมันตรังสีนะโดยรัฐบาลเนี่ยจะรับผิดชอบการแจกจ่ายยาไอโอดีนให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในระยะ 50 กิโลเมตรนั่นเองนะครับเขาจะแจกจ่ายไว้เลยเพื่อป้องกันเผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนั่นเอง นะครับ ยาไอโอดีนนะครับหรือชื่อหนึ่งคือโพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ย มีฤทธิ์ยับยั้งการดูดซึมสารกัมมันตรังสีต่อต่อมไทรอยด์นั่นเองนะเพื่อป้องกันการเป็นมะเร็งไทรอยด์นั่นเองนะครับมันสำคัญแค่ไหนก็ไปดูอันนี้เป็นชาร์ตนะการป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์นะในประเทศเบลารุสนะก็อยู่ใกล้กับเชอร์โนบิลนั่นแหละนะ สีเหลืองก็คือผู้ใหญ่นะครับสีน้ำเงินคือวัยรุ่นนะครับ สีแดงก็คือเด็กนั่นเอง จะเห็นว่าอันแรกเนี่ยคือปี 1986 ที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของเชอร์โนบิลระเบิด ปริมาณคนป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ย เยอะขึ้นมากเลยนะครับ โดยผู้ใหญ่ที่สะสมไปก็ผ่านมาหลายปีก็ยังเป็นอยู่นะอันเนี้ยสวิตเซอร์แลนด์เขาเลยป้องกันก่อนก็เลยแจกเจ้ายาตัวนี้เลยนะครับ โดยปี 2014 เนี่ยคือครั้งที่แล้วที่มีการแจกจ่ายยาในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาแจกให้ประชาชน 5 ล้านคนรวมทั้งสิ้น 1.9 ล้านครัวเรือนนั่นเองนะซึ่งในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนเนี่ยปี 2024 จะครบรอบ 10 ปีพอดีนะก็จะกลับมาแจกจ่ายยาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายาหมดอายุพอดีนะครับ ส่วนใครไม่ได้ใช้เขาก็จะเรียกคืนไปทำการรีไซเคิลต่อนั่นเอง คำถามคือค่าใช้จ่ายเอามาจากไหน งบประมาณที่ใช้ในการแจกจ่ายยาไอโอดีนให้กับคน 5 ล้านคนเนี่ย คิดเป็นทั้งหมด 34 ล้านฟรังก์สวิสคิดเป็นเงินไทยก็ 1,382 ล้านบาทนะครับ ซึ่งงบประมาณบางส่วนเนี่ยคนที่ออกค่าใช้จ่ายคือผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองนะครับถ้าคุณจะมาใช้ประโยชน์นะครับจากสิ่งเหล่านี้คุณก็ต้องมีงบประมาณเผื่อไว้นะเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมด 4 เรื่องที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับก็เป็นภัยจากนิวเคลียร์ในรูปแบบต่างๆกันนะครับทั้งเรื่องของสงครามนะครับและเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการใช้พลังงานทางเลือกอย่างพลังงานนิวเคลียร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใกล้ตัวกับเรากว่าที่คิดนะเรื่องสงครามเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะขยายวงแค่ไหนนะครับ ส่วนเรื่องการเปิดโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในไทยจริงๆแล้วตอนนี้ไม่มีนะแต่ว่าเคยมีความพยายามจะเปิดเหมือนกันนะแต่ว่าแผนก็ปิดไปตอนหลังจากที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะระเบิดแผนก็เลยหยุดไปเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้แนวโน้มของการพึ่งพาพลังงานก็ออกไปในทางพลังงานสะอาดมากขึ้นนะต่อไปก็ไม่แน่อาจจะมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในประเทศไทยเราก็ได้นะครับซึ่งการที่เรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบจากกัมมันตรังสีเนี่ยก็เป็นการเตรียมรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้นะเพราะว่ามันก็มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับการขนย้ายกัมมันตรังสีหลายครั้งนะอย่างโคบอลต์60หลายปีก่อนหรือซีเซียม137ที่เป็นข่าวมาเมื่อ 2-3 ปีก่อน ก็มีให้เห็นแล้วนะก็เกิดจากความไม่เข้าใจภัยของกัมมันตรังสีต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนนั่นเองนะครับ